วันนี้มาพบทาก ตัวแปลกๆนะครับ ก็เอาภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน อาจจะเป็นพันธุ์ใหม่ก็ได้ปกติมันก็เหมือนทากหอยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีหอยอยู่บน ตัวไม่มีกระดองนะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นหางยาวๆอย่างนี้ นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่า ทากชนิดนี้ คือทากอะไร นี่ครับแปลกๆครับ มีหางด้วยครับ แต่ไม่มีหอย ไม่มีกระดอง ทากแปลกครับ มีหางยาว มีลักษณะหนวดด้านหน้านี่ก็เหมือนหอย เหมือนทากหอยธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่มาดูด้านกลางตัวนี่ไม่มีกระดองหรือว่าไม่มีหอย แต่แล้วด้านหางก็ หางคล้ายๆปลานะครับ ก็เลื้อยคลานไปตามปกติ นะครับ อันนี้เป็นตัวแปลกๆนะครับ ครับหรือว่าจะเป็น ทากพันธุ์ใหม่ เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แปลกดีครับ ใครเคยเห็นและพบเจอที่ไหน ช่วยบอกกันด้วยนะครับว่ามีที่ไหนมั่งหรือว่าอย่างไร ลักษณะทากแบบนี้นะครับ เราเคยเห็นแต่เป็นทากหอย มีหรือว่ามีกระดองหอยอยู่บนหลังนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี นะครับ ไม่มี หรือจะวิวัฒนาการใหม่ของเจ้าทากหอยพวกนี้ ไม่ต้องใช้กระดองแล้ว เพราะว่ามันจะหนักหรือไง นี่ครับ เป็นทากที่ตัวแปลกตัวหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะครับ ก็ นำภาพแปลกๆของทากมาให้เพื่อนๆได้รับชม อาจจะเป็น สายพันธุ์ใหม่ก็ได้นะครับ เราไม่รู้ นะครับ ครับเราก็จะนำเสนอนำภาพแปลกๆของแมลงหรือว่าสิ่งที่เราไม่ได้ค่อยได้เคยพบเห็นนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ นะครับ นี่วันนี้เรามาพบ กับตัวจริงของทากตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีกระดอง ไม่มีหอยอยู่บนกระดองนะครับ เป็นตัวเปลือยๆเลยนะครับ ถ้าใครพบเจอนะครับว่าเป็นชนิดไหนก็ เผยแพร่ความรู้ ให้กันหน่อยนะครับ นี่ เป็นทากตัวแปลกๆนะครับ ครับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับชม นะครับสัตว์ตัวใหม่ที่เราพบเจอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ